ว่าแต่ค่าหยังนี่
ขาย YouTube
ค่า YouTube อย่าว่า ได้หรือติ
เออ
แม่นแบล็คกี้อินดี้อีสานบ่ครับ
แล้วก็ขอได้ด้วยครับขอได้ด้วยนะครับ ติดตามเจ้าเองไปได้ไปไทย
เร็วยังเร็วยังสู้เร็วยังเร็วยัง
ไป
เฮ้ยแก้วว่ะ
รถเป็นหยังน้อย
จอดเหี่ยวแป๊บเดียวสตาร์ทบ่ติดจักเป็นหยังยังวะแถวนี้มีช่างซ่อมรถบ่
มีครับ
เอาอีกแล้วซุ่มซูซองโตอีกเลยทีนี่เฮ้ยกูบอกว่ากูเป็นช่างซ่อมรถมอไซค์บ่เป็นช่างซ่อมรถกระบะ
ไอ้จังสี่อยู่บ่อ้าย อ้ายสินอนบ้านผมก่อนอยู่บ่มื้ออื่นจึงไปเบิ่งรถนำกัน
เบิ่งหยังอยู่ล่ะ
อ๋อ เบิ่ง YouTube ครับส่องคนดังๆไหมครับเพื่อสิเป็นแรงผลักดันให้ผมแหน่
ตัวเฮ็ด YouTube บ่
แม่นครับเฮ็ดกับบักดำสองคนนี่แหละครับอ้ายก็เฮ็ด YouTube แม่นบ่ครับ เหมือนเห็นสติกเกอร์ติดอยู่รถไหม
แม่นๆๆอ้ายเฮ็ดเป็นอาชีพเลยตัว
เอ้า น้ำหวานเฮ็ดหยังนี่
เอ้า เกิบ พอดีเฮามา เล่นนำหมู่น่ะ แล้วก็กำลังจะกลับแล้ว
อืม น้ำหวานบ่ว่างบ่ช่วงนี้คือบ่เห็นตอบเฟซเขาเลย ฝึกงานอยู่บ่
แม่น ช่วงนี้ฝึกงานหนักแรง บ่ค่อยมีเวลา ปะ คะซั้น ขอกลับก่อนเด้อ เอ้า รถคือบ่ติด หือ เป็นหยังสิบ่ติด ตอนเฮามายังดีๆอยู่เลย น้ำมันหมดหรือเปล่า มีอยู่ดี เดี๋ยว รอ รถเป็นหยังจ้ะ
เครื่องน็อก ขี่อย่างเดียวบ่เบิ่งน้ำมันเครื่องเลยแม่นบ่นี่
แล้วมันสิซ่อมได้บ่จ๊ะ
ได้อยู่ แต่ต้องถิ้มไว้จัก4-5มื้อ
แล้วมันสิหมดจักบาทจ้ะ
5,000
5,000เลยบ่
แม่น
ลดให้แหน่บ่ได้บ่ คนกันเองแหม
นี่กูก็ลดสุดๆแล้วเดะนี่ ลดหลายกว่านี้กูสิซื้ออะไหล่มาให้มึงเปลี่ยนเอาบ่ นี่เครื่องมือก็อยู่นี่นี่
มีอยู่พันเดียว มีอยู่พันเดียวจ้ะ
เงินบ่พอก็ซ่อมบ่ได้ นี่ต้องไปซื้ออะไหล่ในเมืองมาเปลี่ยนให้ก็ยังว่า
เฮ็ดจั่งใดดีเราเงินบ่พอ
เอ้า นี่4,000นี่ ใส่กับเจ้านี่ เป็น5,000พอดี
โอเค อีก4-5มื้อจั่งมาเอา
จ้ะ เกิบคือมีเงิน
เงิน YouTube เขาออก
อ๋อ ขอบคุณหลายๆเด้อ เดี๋ยวเขาสิฟ้าวเอามาคืน
บ่เป็นหยัง มีก็จั่งคืนเขาก็ได้ดอก ว่าแต่น้ำหวานสิกลับแนวใด ให้เขาไปส่งอยู่บ่
บ่เป็นหยัง เดี๋ยวเขาโทรเอิ้นพ่อมารับ แล้วก็จะไปส่งหมู่นำ
อืม
คันซั้นเกิบกลับก่อนเลยเด้อ เดี๋ยวเขานั่งรอพ่ออยู่นี่แหละ บ่โดนดอก
อืม ซั้นเขากลับก่อนเด้อซั้น
บาย
เอ้า บักดำ มึงคือได้มานอนเล่นอยู่นี่วะ
โอ้ย บ่มีหยังดอก กูนัดบักตะไว้ว่าสิไปตีไก่กัน แม่งพอกูไปฮอดบอกว่าบ่มาแล้วผู้สาวมาหาว่าซั่น แล้วกูได้นัดอ้ายเขาเจ้าไว้หมดแล้วแหม เสียหมาเลยกู โอ้หงุดหงิดเลยเนี่ยกูเซ็งแฮงที่เขาเจ้าด่าเลยเนี่ย กูโคตรบ่มักเลยเด้พวกเห็นแม่งยิ่งดีกว่าหมู่เนี่ย ตัวสลอสแหลบักห่านี่เว้ามาแล้วสูนว่ะ กูเลยมานอนเล่นบ้านมึงนี่แหละเดี๋ยวก็กลับแล้วล่ะ เออแล้วมึงไปไสมาเนี่ย เตาถ่านบ่
เออ แม่นแม่น
เออ เงิน YouTube เดือนนี้ ออกแล้วไปวะ
ยังเลยวะ กูก็ถ่ายกัน
แม่นบ่ สาเถอะวะ ปกติมันได้แล้วนะ
ติดโควิดแล้วมั้ง
โอ้โหโควิดนี่เนาะ สาไปหมด โอ้ ได้แล้วก็บอกกูเด้อกูต้องฝากใส่เงิน
เออ
หงุดหงิดเลยกู
อันไหนเดี๋ยวกูบอกดอก
ตาบอกคุยเอ้ย ต้องเติมแกนอะไรดอก
โอ้เพื่อไว้เนาะ
ปาดเติม36เลยบ่
เอาได้มาตรฐานมัน
คิดว่ามึงขับรถ10 ล้อสมองคามึง
หูเรื่องหยัง
ว่ามันแกนไปบ่
แกนดอก เดี๋ยวอะไร
ที่แตกใส่ตากูละกู มึงอยาก ว่ามันแข็งโพดว่ะ
แม่นบ่
แม่มึงลองจับเบิ่งเอา
เฮ้ยเอาอีก
แกนเลยปล่อยออกซะ
ออกอีกนะ ไป
เออปล่อยออกเลย มันจะแตกไม่ยังหรอกเออ ใส่บ่
เออกำลัง มาพอดีมันทำไหนวะ
กูว่าแบบล้อหลังอ่ะคนมันนั่งหลายไง
บ่
เออนั่งหลายเดี๋ยวมัน
ที่แตกกันวะ
แล้ว
แน่
แต่กูนั่งหลังกูไปกับมึงกูนั่งเดียวมันใส่เครื่องตากูยังไง เออมึงรับผิดชอบว่าลูกกระตากูอ่ะ จริงๆกันมัน
โทษเด้อครับมันใส่ได้บ่น้อเนาะครับนี่
ใส่ได้เลยครับมึงหันเติมจนแกนจนได้ปล่อยลมออกนี่
นี่ผมเติมมันคือบ่ได้น้อหัวมีปัญหาอยู่บ่
เป็นไงครับมันเติมมาเข้าปะ
แม่นๆครับหัวมันใส่ได้บ่พังอยู่บ่นี่
ใส่เดี๋ยวผมเล่ามือให้ก็ได้ครับ เติมจนเนี่ย
แล้วเหรอวะพี่เอ คือโดนแท้
เดี๋ยวแป๊บนึงครับ ให้เพิ่นเบิ่งให้อยู่
เอ้า น้ำหวาน
เอ้ารู้จักกันบ่
แม่น พี่เอ นี่เกิบเด้อหมู่น้ำหวาน เกิบ นี่พี่เอเด้อ แฟนน้ำหวาน
แฟนติ
ผิดกันยามใดก็มา ดีกันยามใดก็ไป เห็นอ้ายเป็นของเล่นหรือจั่งใด มาเฮ็ดกันได้คักแท้ เจ้าบ่แคร์ฮอดความรู้สึก
ฮัลโหลพี่เอ
เจ้าบ่งึดแม้อ้ายใส่ใจ
มาซอยแหน่รถยางแบนอยู่ข้างทางนี่
เฮ็ด
พี่ประชุมอยู่
ดีนำน้องแต่ตาย
เดี๋ยวนั่นไปซอยก่อนเดี๋ยวเอา
ก็บ่ได้ใจเจ้า อยากสิถาม
รถเป็นหยังน้อครับ
ยางมันรั่วจ้าบ่รู้ว่าไปเหยียบอิหยัง
ในใจ เคยมีอ้ายบ่มาตัวมาหลอก
เดี๋ยวเขามาเด้อเขาขอไปคุยโทรศัพท์แป๊บนึง
ให้อ้ายดีใจ เฮ็ดหยังคนเด้อนี่บ่แม่นสลาพัดใจ คิดสิมายามใดเจ้าก็มา ยามอ้ายนี่เบิดค่าเจ้าก็ไป อยากสิถามเจ้าเอาหยังน้อเฮ็ดใจ คือมาเฮ็ดกันได้คักแท้น้อล่ะหรือน้องเห็นอ้ายนั้นสัวซ้ำมา บ่มีค่าในสายตาเจ้า
ฮัลโหลพี่เอ ว่าจั่งใด มาเที่ยวบ้านไร่กาแฟ มากับเบ้น เดี๋ยวก็กลับแล้วล่ะ อีกจักหน่อย เดี๋ยวกลับก่อนเลยเด้อ เดี๋ยวเขานั่งรอพ่ออยู่นี่แหละ
ซั้นขอกลับก่อนเด้อซั้น
อยากสิถามในใจ เคยมีอ้ายบ่มาตัวมาหลอกให้อ้ายดี ใจเฮ็ดหยัง คนเด้อนี่บ่แม่นสลาพักใจ คิดสิมายามใด เจ้าก็มา ยามอ้ายนี่เบิดค่าเจ้าก็ไป อยากสิถามเจ้าเอาหยังน้อเฮ็ดใจ คือมาเฮ็ดกันได้คักแท้น้อล่ะหรือน้องเห็นอ้ายนั้นสัวซ้ำมา
มาเฮ็ดหยังอยู่นี่ หาตั้งโดน
คือรู้ว่าอยู่นี่
ก็เขาเห็นดำ ก็เลยถามว่าเจ้าของอยู่ไส สิไปไส บ่อยากคุยกับเขาแล้วบ่
สิให้คุยในฐานะอิหยัง
ก็ฐานะเก่าหั้นเด้
สิไปเฮ็ดแนวนี้กับไผอีกเด้อ
คนเด้อนี่บ่แม่นสลาพักใจ คิดสิมายามใด เจ้าก็มา ยามอ้ายนี่เบิดค่าเจ้าก็ไป อยากสิถามเจ้าเอาหยังน้อเฮ็ดใจ คือมาเฮ็ดกันได้คักแท้น้อล่ะหรือน้องเห็นอ้ายนั้นสัวซ้ำมา บ่มีค่าในสายตาเจ้า
สิเฮ็ดต่อหรือบ่เฮ็ดก็บอกกู ถ้าบ่เฮ็ดกูสิได้ไปหาเฮ็ดแนวอื่น
จักวะ กูเบิ่งอารมณ์ก่อน
เออ จั่งใดก็บอกกูแล้วกัน
5 บาทมึงยังสิติดกูอยู่บ่บักห่านี่
บ่มีเงินอีหลีข่อยสุดแฮงบ่เห็นบ่ข่อยขายมอไซค์อยู่นี่เจ้าข่อยได้เอาจักรยานมาใช้เนี่ย
มึงอย่าสิมาตั๋วกู พันหมู่มึงนั่นเขาจ่ายค่าซ่อมรถให้ผู้สาวเขา4,000 5,000เขายังไม่จ่ายอยู่
ผู้ใด
กับบักเกิบนั่นเด้เห็นว่าได้เงินจากยูทูบอีหยังนี่ล่ะ
อีหลีบ่
มาก็พอดีเลยว่ะอิหยังนี่
มึงเฮ็ดกับกูจั่งซี้
อิหยัง
แสดงว่าเงิน YouTube บ่ทันได้ออกบักกล้วย เจ้าบ่เข้าใจดอก เจ้ามันบ่อินดี้กะข่อยมันอินดี้ข่อยบ่คือไผ สิเฮ็ดอิหยังข่อยกะเฮ็ดตามใจ บ่ได้เฮ็ดหยังไปหนักหัวผู้ใด บ่มีสตางค์แต่ข่อยต้องมีสไตล์ ใช้ชีวิตแบบบ่ได้สนผู้ใดหากไผบ่พอใจ ต้องขออภัย